สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Ghosthy Studio ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวสยองขวัญ และตำนานลี้ลับจากทั่วโลกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตำนานที่พวกเราเล่าไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นฮานาโกะซัง แห่งโรงเรียนร้าง เสียงล่าของเทเกะเทเกะ ความน่ากลัวของคุจิซาเกะอนนะหรือแม้แต่ยุเร วิญญาณแค้นที่ไม่ยอมไปสู่สุคติ วันนี้เราจะขอพักเรื่องราวของผีที่สิงสู่ในเมือง มาเข้าสู่ตำนานที่ลึกกว่านั้น ลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิดและไร้ผู้คน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับโกกุ ตำนานสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่จะทำให้คุณไม่กล้าเข้าป่าเพียงลำพังอีกต่อไป เรื่องราวของโกกุไม่ใช่เพียงแค่ตำนานเก่าแก่ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง และคุณครูสาวผู้เคราะห์ร้าย เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตระหนักว่า ในบางครั้ง เรื่องเล่าก็อาจไม่ใช่เรื่องเล่าอีกต่อไป เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อครูยูริ ครูสาวใจดี ได้นำนักเรียนชั้นประถมของเธอไปทัศนศึกษาที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าคิริโนะ เด็กๆทุกคนต่างตื่นเต้นกับการเดินทางบนรถบัสสีเหลืองสดใส เมื่อรถบัสเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในเส้นทางที่ปกคลุมด้วยต้นสนญี่ปุ่น และต้นเมเปิลสูงใหญ่ ครูยูริก็ตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องสนุกๆให้เด็กๆฟัง เอาละค่ะทุกคน วันนี้ครูจะเล่าเรื่องตำนานเก่าแก่เรื่องหนึ่งให้ฟัง ครูยูริเริ่มต้น เป็นเรื่องของโกกุ โกกุ หรืออีกชื่อหนึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือฮิโตะโคโรชิ แปลว่า นักฆ่ามนุษย์ เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับป่าลึก ว่ากันว่า โกกุเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงใหญ่กว่ามาก มีดวงตาสีแดงก่ำ และมักจะปรากฏตัวในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด มันจะออกล่ามนุษย์ที่หลงเข้าไปในอาณาเขตของมัน และจะไม่มีใครได้กลับออกมา ขณะที่ครูยูริกำลังเล่าเรื่องอย่างออกรสออกชาติ รถบัสที่พวกเขานั่งมาก็ค่อยๆขับลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครสังเกตว่าถนนเริ่มแคบลง และแสงอาทิตย์ก็เริ่มส่องลงมาได้น้อยลง เด็กๆเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศเปลี่ยนไป คุณครูครับทำไมป่าข้างทางดูมืดจังเลยครับ เด็กชายฮิโรชิถามขึ้นด้วยความสงสัย ครูยูริเงยหน้าขึ้นจากสมุดและมองออกไปนอกหน้าต่าง จริงด้วยค่ะ ปกติทางเข้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าไม่ได้ลึกขนาดนี้นี่นา ครูยูริพยายามที่จะถามคนขับรถ ซึ่งชื่อว่าคุณลุงมาซาโอะ แต่คุณลุงมาซาโอะกลับไม่ตอบ เขาเอาแต่มองตรงไปข้างหน้าด้วยสายตาที่เหม่อลอย ราวกับถูกสะกดจิต ความรู้สึกผิดปกติเริ่มแพร่กระจายไปทั่วทั้งรถบัส ก่อนที่รถจะเลี้ยวขวาอย่างกระทันหัน เข้าสู่ทางดินที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน คุณลุงคะ ได้ยินหนูพูดไหมคะ ครูยูริตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบรับใด ๆ รถบัสยังคงแล่นลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิด และเงียบสงัดมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งรถหยุดลงอย่างกระทันหัน เด็กๆทุกคนในรถเงียบกริบด้วยความกลัว ครูยูริเปิดประตูรถลงไปสำรวจสถานการณ์ กลิ่นของดินชื้นหรือใบไม้เน่าๆลอยเข้ามาในรถ อากาศที่เย็นเยือกทำให้ทุกคนขนลุก สิ่งที่เห็นคือป่าที่หนาทึบจนมองไม่เห็นแสงอาทิตย์เลย จังหวะที่ครูยูริกำลังจะขึ้นรถ เธอก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าขนลุกบนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ มันคือชิเมะนาวะ หรือเชือกฟางศักดิ์สิทธิ์ที่คนญี่ปุ่นใช้ผูกรอบสถานที่ที่เชื่อว่ามีเทพเจ้าสถิตอยู่ ชิเมะนาวะนี้ดูเก่าแก่มาก และสิ่งที่ทำให้เธอต้องตัวแข็งทื่อคือ ป้ายไม้เล็กที่ถูกปักไว้ข้างทาง ป้ายนั้นมีรอยแกะสลักตัวอักษรคันจิเก่าแก่ อ่านได้ว่า ถ้าเจ้าเข้ามาลึกเกินไป จงมอบชีวิตให้แก่ภูเขา ครูยูริถึงกับเข่าอ่อนด้วยความหวาดกลัว ข้อความนี้เหมือนกับคำเตือนจากตำนานเรื่องโกกุ ที่เธอเพิ่งเล่าจบไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงหมาป่าหอนดังขึ้นมาจากป่าลึก ตามด้วยเสียงกิ่งไม้หักดัง กึก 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 ราวกับมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังเดินเข้ามาใกล้ๆ เด็กๆทุกคนกรีดร้องด้วยความกลัวและเบียดตัวเข้าหากัน ครูยูริพยายามปลอบโยนพวกเขา แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนประตูรถเริ่มสั่น ทุกคนเงียบไว้ ไม่ต้องส่งเสียง ครูยูริตะโกนบอกเด็กๆ แต่ในวินาทีนั้นเอง เธอก็มองเห็นบางสิ่งจากกระจกหน้าต่างด้านคนขับ มันคือเงาสะท้อนของสิ่งที่อยู่ข้างนอก เงาขนาดใหญ่ที่ไม่ได้สะท้อนภาพของต้นไม้หรือกิ่งไม้เลย มันเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงและกำยำผิดปกติ และดวงตาของมันก็ส่องประกายสีแดงก่ำท่ามกลางความมืดมิด ตำนานเล่าว่า โกกุจะปรากฏตัวเมื่อมีผู้บุกรุกเข้าไปในอาณาเขตของมัน และเมื่อมันปรากฏตัวจะไม่มีใครได้กลับออกมา เสียงของเรื่องเล่าดังขึ้นในหัวของครูยูริ เมื่อเงาขนาดใหญ่หันมามองตรงที่กระจกหน้าต่าง และดวงตาสีแดงคู่หนึ่งก็จ้องมาที่เธอโดยตรง เรื่องราวของครูยูริและเด็กๆ จบลงตรงนั้น ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นอย่างไรต่อไป มีเพียงเรื่องเล่าจากคนในหมู่บ้านที่ยังคงเล่าต่อกันมาถึงเหตุการณ์ในวันนั้น และถึงตอนนี้คุณยังเชื่ออยู่หรือไม่ว่า โกกุเป็นแค่เรื่องเล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสยองขวัญในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ใน Ghostty Studio สวัสดีครับ